มาเบิ่งเรือนโรงเรือนไว้เพื่องของน้องเพชรท่านผู้ชมเอ๊ะก็ยังหลายอยู่สะเพชร อยู่ไหนอ่ะ
เอาเมียนเอาเมียน เอาไว้ให้งัวหั้นนะ
เอาไว้ยามผล ยามผลเนาะ โรงเรือนเธอ ให้เธอตัดต่อวิดีโอเจ้าของบัดนี้ ยาย
ยายมาแล้วยายหนึ่ง
อย่าไปได้อุ้ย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  แมว แมว ไปแล้วหลังจากนั้น
ยาย ยายเห็นปะ
เอ้ยถ่ายฮอต นาทีป่ายเพื่อบอกคลิปตัวนะ
อะไรตัวเมื่อกี้นี้
อืม ให้จะเอาเข้าเอาเข้าเบิ้ง เริ่มถ่ายยาวเข้ายาวเข้ายาวเข้าให้เจ้าเข้าใจ แค่นั้น เอาเข้าแบบเก่าหั่นล่ะ
สองอัน
ไม้ตองได้นี่ แม่นวะแม่นเอ้ยไม้
ไม่อันอันนี้ก็มัก มักมากมากมาก
มัก
มักมักแมววะ
มัก เออไม้มักแงวคักแต่แท้ มันแก่นคัก ทู่คักขนาดเลยเฮือนน้องเพชรสวนน้องเพชรเนี่ยอยู่กับธรรมชาติเยอะแยะ ทางนั้นก็สิปลูกหมักแตง ไก่งวงกำลังกินอาหาร
ไปเลยไปฟัง
ฮอตสองบะ
ฮะ
ฮอตสองนาทีบะ รวมข้าวเดียว
บอก เอ้ยฮอด สองนาทีสี่สิบ
อืมสองนาทีไป
วิ
เจ้าหน้าที่ถ่ายฮอต สิเจ้าหน้าที่ถ่ายให้ฮอต ห้านาที
ห้านาที
เอา เออให้เอาซ้ำนี้ก่อน เป็นจังไง โอเคไหม
บ่โอเคปานใด
เอ้มันช้า
ยัง
ฮะ
ได้อยู่ ได้อยู่ กำลังเบิ่ง
กำลังเบิ่งคลิปเจ้าของให้ท่านผู้ชมเว้ย เพิ่นกำลังงงอยู่ไข่เพิ่นว่าได้
<laughs>
อันนี้คือการทดสอบจะชื่อแล้วยังเพื่อได้เข้าปั่นของแท้
อืม แต่ยังบ่ได้อันนั้น
นี่เนาะเบิ่งอย่างนี้ก็ได้นี่
มันเดะ
ให้ท่านผู้ชมเบิ่งนำกันผลงานน้องกำลังเคลื่อนไหว เสียงค่อยเสียงสุดแล้วบัดนี้
อืม
บ่ว่า
<laughs>
เบิ่งก่อนมานั่งเบิ่งมานั่งแปลงเสียงโทรศัพท์ก่อน มันคือแปลกแต่คือบ่ได้ยินเสียงเลยเพชร
เสียงมันอันนั้น เอาออก
ช่วยเอาเสียงขึ้นจะเอาเสียงออก
อืมอืม
เอาให้ฟัง
เอาคิดว่าเจ้าให้เอาออก
บ่แล้ว เวลาเฮาถ่ายต่อไปน่ะถ่ายเจ้าเองน่ะเจ้าจะบ่เอาเสียงออกได้
บ่
เสียงใช้ปกติเบิ่งเอาอันนี้ออกก่อนจะเอาเสียงออกอีหลีบ่เบิ่งก่อน
อืม
อีหลีแล้วเนาะ
ข้อยคิดว่าเฮ็ดแบบเมื่อกี้นี้
บ่แล้วบ้านนั้นตัวจริงเสียงจริงแล้วบ้านนี้ได้ น้ำฝนแล้วมันเต็มบ่น้ำอยู่นะ บ่ได้ออกได้
อืม เสียงเราก็เป็นแบบนั้น
เล่นมาแพ็กติ๊กเจ้าบ่บ่จื้อเสียงเจ้าของบัดนี้อุกอ่างมโนนายท่านผู้ชมมาเบิ่งช่วยกัน งงเลยเพิ่นว่าเสียงผู้ใดเพิ่นว่า เอาว่ามันไม่มีป่าบังเนี่ยเอาดังๆ
บ่ บ่กบแล้วก็บ่ปลาดุกแล้วก็บ่ปลาอีกสองบ่อ
เออตัวนี้บ่อปลาดุกเนาะ
แล้วก็บ่ปลาดุกคือกันแต่มัน
ตัวในนองนั่นดิในนองไม่ปะ
มีปลารวมเลยมีปลาเค็ง
ต้องเว้าต้องเว้าดังๆบัดนี้พี่เจ้าต้องเรียนหัดเว้าดังๆ
โอ้
เพราะว่า
เลี้ยงได้
เฮาเอาเสียงเข้านี่มันจะบ่ดังคือเฮาเว้าได้บัดเอาเข้าเครื่องได้
น้ำยามฝนแล้วมันเต็มบ่น้ำอยู่ เต็มมันส่วนยามแลงมันก็สิแห้งต้องได้เอาขึ้นปะไว้นี่บ่อแบบนี้
อ๋อ
บัดยามฝนจังเอาลงเนาะ
แม่นยามฝนแล้วเอาลงปะให้เป็นเกลือ
อ่าคักคักคักทุ่งไร่อ่ะใช้วิวทุ่งนาบอกแนะนำเนาะ
นี่เลยจ้า
บัดดำหน้าช่วงสิงามแท้
ธรรมชาติเยอะแยะ งาม
อืม
คักคักคักเจ้ามาช่วงเกี่ยวข้าวแฮ่งงาม
มันเขียว ไปเบิ่งไก่งวงพาไปเบิ่งไก่งวงเนี่ย
อากาศมันดีเดะ ดี สิดีกว่านี้อีก
เจ้าของช่องย่างก่อนเลยจ้ะ มือกลองชิดย่างตามหลัง เบิ่งลูกน้องค่ะย่างตามหลัง กินน้องเจ้าจับกองให้เจ้าคือเอื้อยจับให้แหละโอเคเลย
ไข่มันก็แซ่บบ่
ไหน
บ่ได้อันน่ะบ่ได้สู่กินมีแต่เอาไปฝาก
มันจับให้อยู่ดอก
เออนั่นเนาะ
เราอันนั้นเราเฝ้าไข่เราก็จับให้
มีหมูจักโตอยู่เฮือนในเพชร
อืม
นู่นเลย
อืม
อ้วนอย่างใหญ่ อ้วนอ้วนแฮง นะเกาะเขา ตัวหนึ่งนะอันแต่ตัวหนึ่ง เป็ดไก่เยอะแยะ
เบิ่นให้เจ้าอัน เจ้าตัดเบิ่งในใจเจ้าว่าเจ้าบ่มักตอนใดแม่นเจ้าเอาออก
ทรัพย์สมบัติมื้อนี้เพิ่นจะมาว่าเรื่องทรัพย์สมบัติเพิ่น เยอะแยะ
เจ้าบ่มักตัวใดแล้วเจ้าตัดบัดนี้หั้นนะความหมาย คือเจ้าตะคือเอื้อยสอนเจ้าเมื่อกี้นี่แหละตัดบ่อนใดบ่อนใด
ตัดออกเบิดเลย ย่างขี้ลายแฮง
ตัวใด
ตอนนี้เลยย่างนี่แบบย่างคือ นี่เด้อนี่เด้อข้อยย่างตัวนี้
เจ้าก็ตัดตัวบ่อนอันนั้นบ่แล้วเพิ่นสิไปตัดหมด
เดี๋ยวจะนั่งเข้าไปเบิ่งก่อนแป๊บหนึ่ง มันขี้ลายบ่มนี้ นี่ข้อยย่างขี้ลาย
อืมเพิ่นย่างขี้ลายเพิ่นสิตัดเพิ่นว่าเพิ่นสิย่างงามๆบ่จั่งบ่ตัดเพิ่นว่า
<laughs> ขี้ลายแฮงอันนี้ อืมเอาออก
เอื้อยแฮงสิบ่ขี้ลายบ่เอื้อยแฮงเจ๊กโยกแล่นไปเลยเอื้อย
เด้ค่ะมันก็เข้าไปเบิ่งเลย
เออโอเครู้จักตัดบัดนี้ก็ดีจ้า
<laughs>
เราต้องเรียนบัดนี้ล่ะเออเราต้องเบิ่งบัดนี้ทุกคลิปหั้นล่ะ
มีแค่ย่างขี้ลาย อืม
อันเราเบิ่งเบิ่งจนสุดว่าตัวใดมันบ่คักเราตัดบัดนี้หั้นนะความหมายอืม
อ๋อ นี่นะมันย่างมันย่างแบบ
อืมตัวนั้นเจ้าก็บ่เอา
คือ อืม
ตัวบ่งามเจ้าก็บ่เอาคือบัดนี้บ่งามบ่เจ้าก็เอาออกแบบนั้นก็
เล่นมาแข่งเต็ก
ตัดไปเรื่อย
ไปเอาเขต เออไปเอาเขตอัน
เก็บไปตัดออกเลย
เออแบบนี้เลย
แบบนี้เลย
อืมแบบนั้นแหละ
เลย
เอาเว้าไม่มีปากแล้วเนี่ย
<laughs> บอกให้เว้า
เว้าดังๆ บ่ บ่กบเลยกะบ่ปลาดุก
เออขี้ร้ายแฮงวะบ่เว้าแบบแบบว่า
บ่ไปไหน
เว้าขี้ร้าย
ต้องเว้าไปเลย
ต้องเว้าแบบสุภาพหน่อยหนึ่ง
เอาก็ถูกเลยเด้
บ่
เว้าดังๆ
เอา มันเออ เจ้าเจ้าเฮ็ดแบบนี้ก็ดีคือกัน เพราะว่าจะเฮาเจ้าได้มาเบิ่งว่าเออ
เออตัวนี้บ่อปลาดุกเนาะ
มันควรปรับปรุงตัวใดตัวใดหั้นนะ
อ๋อ
ถูกแล้ว
ตัวในหนองนั่นเด้
แล้วก็มีตัวนี้
อันนี้เฮ็ดให้เจ้าเบิ่งซื่อๆหั้นนะ
ในหนองแม่กัน
อืม
สมมุติว่าน้องเจ้าจับกล้องให้ก็เจ้าเอามาเบิ่งเองคือเก่าว่ามันบ่คักบ่เลยเจ้าก็มาตัดออก
อ๋อ
แบบนั้น
เลี้ยงได้จะน้ำน้ำฝนแล้วมันเต็มบ่น้ำอยู่นะ
ยาม ผลมาอ่า
อืมยามเพิ่นมันสิเต็มเพิ่น
หัวได้หัวเจ้าของหลังจากนั้น
<laughs> ว่าได้น้ำ น้ำฝนมันสิเต็มเพิ่น นี่ออกไปเลย ออกมาเลย
ออกมาเลย
ตัดออกมาเลย
จะตัดออกมาเลย
คน
บัดยามฝนจังเอาลงเนาะ
ฮะ
<laughs> เคยมือก็ไปเจอกันนะ
เจ้าก็ไปย้อนกลับคืนเอา
ตัวนี้
เออ มันก็มีอันบ่อนกดกลับคืน ทุกคลิปทุกอันมันก็
อ๋อ
เป็นอันนั้น
บัดยามฝนจังเอา ต้องได้เอาขึ้นฟ้าไว้ นี่ขอเขา
โอเคโอเค เข้าใจไหม
เอาไปเลย
ไก่เยอะแยะ
<laughs> เริ่มเข้าใจแล้ว ลมเย็นขนาดเลย
ทรัพย์สมบัติมัน
โอ้ เย็นคักขนาด บ่ได้ฮ้อนเลยนะเข้ามาในนี้
เย็นดี
เย็น อืม เย็นห่มไม้หลายเพชรคักคักคัก ย่างมะม่วงก็ซ้ำสิเก็บ
อืม ขี้คร้าน